สวัสดีตอนเย็นครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำวันที่ สิบหก มีนาคม ปี สองพันยี่สิบ ราคาทองคำวันนี้มีลักษณะของการเคลื่อนไหวทรงตัวอยู่ในแดนบวก แต่ราคาทองคำมีการลดช่วงบวกจากช่วงเช้าลง ทั้งนี้ราคาทองคำปัจจุบันอยู่บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบจุดหกห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ บวกขึ้นมาประมาณ สิบหกจุดหกเก้า เหรียญ ระหว่างวันราคาดีดตัวขึ้นไปแตะระดับสูงสุดถึงบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้าจุดสี่แปด และย่อตัวแตะระดับต่ำสุดบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสามจุดแปดสี่ ราคาทองคำยังมีลักษณะของการแกว่งตัวค่อนข้างผันผวน ตอบรับการที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดมีการประกาศปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงเหนือกว่าคำคาดการณ์และประกาศอัดฉีดสภาพคล่องหรือการทำ คิว อี เข้าสู่ระบบเศรษฐกิจ อย่างไรแล้วก็ตามราคาทองคำตลาดโลกลดในส่วนของช่วงบวกลงตามทิศทางตลาดหุ้นในฝั่งสหรัฐที่มีลักษณะหรือการเคลื่อนไหวในแดนลบตลอดทั้งวัน หลังจากดาวโจนส์ Futures มีลักษณะของการปรับฐานและมีการอ่อนตัวลง ขณะที่ตลาดหุ้นในฝั่งยุโรปปรับฐานและก็มีการดิ่งตัวลงอย่างชัดเจนในช่วงเปิดตลาดในช่วงบ่ายวันนี้ ทั้งนี้สถานการณ์ความวิตกกังวลต่อแนวโน้มการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ยังคงสร้างความหวั่นวิตกว่าอาจจะส่งผลกระทบเชิงลบต่อแนวโน้มการขยายตัวของเศรษฐกิจโลก ซึ่งประเด็นหรือสถานการณ์ดังกล่าวส่งผลให้นักลงทุนยังเกิดพฤติกรรมการแพนิคหรือขายทุกสินทรัพย์ออกมาและกลับเข้าไปถือครองในส่วนของเงินสด ล่าสุดเองในส่วนของนครนิวยอร์กได้มีการจำกัดให้ร้านอาหารบาร์และคาเฟ่ต่างๆให้บริการเฉพาะการซื้ออาหารกลับบ้านและมีการจัดส่งไปยังบริการ ตามบ้านเรือนต่างๆเท่านั้น แนวโน้มหรือสถานการณ์ดังกล่าวเท่ากับการควบคุมสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเข้มงวดในฝั่งสหรัฐ ขณะที่ไนท์คลับโรงภาพยนตร์และคอนเสิร์ตต่างๆถูกสั่งห้าม มาตรการดังกล่าวจะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ เก้านาฬิกาของวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม ตามเวลาท้องถิ่น แนวโน้มหรือสถานการณ์ดังกล่าวสร้างความวิตกกังวลต่อภาคเศรษฐกิจว่าจะได้รับผลกระทบจากการปิดกิจการและการห้ามดำเนินกิจการเพื่อเป็นการควบคุมการระบาดของโรค ซึ่งประเด็นหรือสถานการณ์ดังกล่าวยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กดดันการลงทุนในตลาดหุ้นและยังคงส่งผลให้นักลงทุนขายทองคำทำกำไรออกมาเพื่อนำผลกำไรจากการขายทองคำไปชดเชยในส่วนของการขาดทุนในตลาดหุ้น นอกจากนี้แล้วในส่วนของราคาทองคำยังมีลักษณะของการแกว่งหรือสวิงตัวในระดับที่มีความผันผวนค่อนข้างมาก เห็นได้จากวันนี้ราคาทองคำมีกรอบการเคลื่อนไหวจากระดับต่ำสุดไปที่ระดับสูงสุดกว้างถึงประมาณ ห้าสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ซึ่งการแกว่งหรือการสวิงตัวในระดับที่ค่อนข้างสูงและมีทิศทางที่ปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงในช่วงสั้นทำให้นักลงทุนเพิ่มความระมัดระวังในการสะสมทองคำเพิ่มหรือไล่ซื้อทองคำเมื่อราคามีการขยับหรือมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น ในส่วนของสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่นักลงทุนยังคงจับตา ทั้งนี้นักลงทุนจับตาการที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะเป็นเจ้าภาพจัดประชุม ในส่วนของประเด็นเกี่ยวกับสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า กับกลุ่มผู้นำประเทศ จี เจ็ด ซึ่งได้แก่สหรัฐฝรั่งเศสอังกฤษเยอรมนีแคนาดาอิตาลีและญี่ปุ่น เพื่อดูหรือประเมินสถานการณ์เกี่ยวกับการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อีกครั้งหากแนวโน้มหรือความผันผวนจากประเด็นดังกล่าวยังคงอยู่ อาจยังคงทำทำให้ราคาทองคำมีลักษณะของการเคลื่อนไหวหรือแกว่งตัวตามกระแสข่าวที่เข้ามากระทบ แต่อย่างไรก็ตามหากสถานการณ์หรือแนวโน้มเริ่มคลี่คลายหรือบรรเทาเบาบาง อาจจะทำให้ราคาทองคำกลับมาเคลื่อนไหวตามปกติตามเดิม ในส่วนของปัจจัยแวดล้อมและสถานการณ์อื่นๆที่กลับเข้ามาส่งผลต่อราคาทองคำทั้งนี้ราคาทองคำยังคงถูกกดดันจาก เจ พี Morgan คาดการณ์ จี ดี พี ของสหรัฐจะติดลบ แต่จะเลี่ยงเศรษฐกิจถดถอยทางเทคนิคได้ ทั้งนี้นักเศรษฐศาสตร์ของ เจ พี Morgan ยังคงประเมินว่าแนวโน้มเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐจะยังคงมีทิศทางชะลอตัวลง ท่ามกลางการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แต่อย่างไรก็ดีการถดถอยหรือการเกิดวิกฤตทางเศรษฐกิจในรูปแบบทางเทคนิคหรือทางตัวเลขอาจจะยังคงไม่เกิดขึ้น แนวโน้มหรือมุมมองดังกล่าวยังถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่สร้างแรงกดดันกลับเข้าสู่ตัวตลาดทองคำ ทั้งนี้ เจ พี Morgan ให้สัญญาณหรือข้อชี้แนะเกี่ยวกับการบ่งชี้ถึงทิศทางเศรษฐกิจโดยให้จับตาตัว จี ดี พี ที่แท้จริง รายได้ที่แท้จริง การจ้างงานและผลผลิตภาคอุตสาหกรรมและยอดค้าส่งและค้าปลีก เพื่อเป็นปัจจัยชี้นำเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐเพิ่มเติม อย่างไรก็ตามทองคำยังคงได้รับปัจจัยหนุนเพิ่มจากทิศทางดอลลาร์สหรัฐที่มีการอ่อนค่าลงหลังจากธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยและมีการทำ คิว อี แนวโน้มการอัดฉีดสภาพคล่องทางเศรษฐกิจและมีการเพิ่มเม็ดเงินในระบบเศรษฐกิจเพื่อแก้ไขปัญหาภาวะเศรษฐกิจชะงักงันหรือทิศทางเศรษฐกิจอาจจะชะลอตัวลงถึงขั้นเกิดวิกฤตเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐจากการทำ คิว อี และการลดอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐยังเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมากดดันให้ดอลลาร์สหรัฐมีการอ่อนค่าลง อย่างไรก็ตามดอลลาร์สหรัฐมีการอ่อนค่าลงในระดับที่ค่อนข้างจำกัดเนื่องจากบรรดาเหล่าธนาคารกลางต่างๆก็มีการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจและมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงเช่นกันซึ่งวันนี้เองธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือ บี โอ เจ มีการประชุมฉุกเฉินและประกาศจะมีการซื้อหุ้นกู้ตราสารหนี้ธนาคารพาณิชย์จำนวนมากเพื่อเป็นการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยเช่นกัน ในส่วนของกลยุทธ์การลงทุน YLG ให้แนวรับบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสาม หนึ่งพันห้าร้อยสี่ และ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด แนวต้านประเมินไว้บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสาม และ หนึ่งพันหกร้อยสิบเอ็ด อย่างไรก็ตามราคาทองคำมีลักษณะของการเคลื่อนไหวแกว่งตัวผันผวนค่อนข้างมาก ทางนี้หากราคายังสามารถยืนเหนือแนวรับแรกบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ ราคายังมีโอกาสค่อยๆขยับขึ้น ทดสอบแนวต้านในโซน หนึ่งพันห้ ห้าร้อยห้าสิบหก ถึง หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ อย่างไรก็ตามหากราคาขยับหรือปรับตัวขึ้น ไม่ได้มีแรงซื้อหรือแรงหนุนมากพอให้ราคาผ่านในส่วนของระดับดังกล่าวขึ้นไปได้ แนะนำให้นักลงทุนมีการทยอยแบ่งทองคำออกขาย เพื่อเป็นการลดความเสี่ยง และหากราคาปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงจึงทำการเข้าซื้อคืน หากนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้สูง ต้องการลงทุนระยะสั้นจากการแกว่งตัวในกรอบ อาจใช้โซนแนวรับระดับ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสาม ถึง หนึ่งพันห้าร้อยสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นจุดพิจารณา เข้าซื้อหวังทำกำไรจากการ rebound หรือการดีดตัวขึ้นอีกครั้ง แต่หากราคาเกิดทิ้งตัวหรือทำ new low ต่ำกว่าบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ สถานะซื้อควรตัดขาดทุน เนื่องจากแนวโน้มหรือโมเมนตัมของทองคำในระยะสั้นยังคงเป็นลบ สำหรับคืนนี้เองเวลาประมาณ หนึ่งทุ่มสามสิบ นาทีทางฝั่งสหรัฐ จะมีการเปิดเผยดัชนีภาคการผลิต Empire State Index ประจำเดือนมีนาคม ซึ่งนักลงทุนสามารถใช้ข้อมูลดังกล่าวเพื่อเป็นปัจจัยชี้นำราคาทองคำเพิ่มเติม